เมื่อรู้ตัวว่ามีออเดอร์เค้กเข้าชนกัน 14 ก้อนในวันเดียวแรกเลยก็คือต้องเตรียมตัวอบเค้กไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ
อันดับ
อบแล้วก็ wrap พลาสติกแล้วเข้าช่อง freeze ไว้แบบนี้ อันนี้แม่ละเมียดอบล่วงหน้าประมาณ 3-4 วันนะ เพราะถ้ารอมาอบเค้กตอนใกล้ๆวันส่งงานเนี่ยทำคนเดียวทั้งหมดยังไงก็ไม่ทันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นการอบเค้กไว้ล่วงหน้าแล้วเก็บในช่อง freeze แบบนี้มันสำคัญและจำเป็นมากสำหรับคนที่ทำงานคนเดียวเหมือนแม่ละเมียดนะกำหนดส่งเค้กทั้งหมดนะคะเป็นวันอาทิตย์ วันเสาร์ตอนเช้าเนี่ยเราก็มารีบเตรียมกวนซอสมะพร้าวไว้ก่อนเลย รอบนี้นะคะเป็นออเดอร์เค้กมะพร้าวทั้งหมด 8 ก้อนแม่ละเมียดก็จะแบ่งซอสเอาไว้สำหรับเค้กแต่ละก้อนเลยค่ะ กวนซอสมะพร้าวแล้วเราก็จะพักเขาให้เซ็ตตัวแล้วแม่ละเมียดวางแผนว่าจะมาประกอบเค้กมะพร้าวช่วงเย็นนี่ก็เริ่มเก็บล้างไตรมาสแรกกันไป เสร็จเรียบร้อยก็ไปกวนซอสหน้านิ่มนะคะ มีทั้งชาไทยแล้วก็ช็อกโกแลตหน้านิ่มเลย ซึ่งตัวเค้กเนี่ยแม่ละเมียดก็อบเตรียมเอาไว้แล้วเห็นไหมมันก็ง่าย แค่มากวนซอสแล้วก็ราดก็เสร็จเรียบร้อยทำพวกเค้กหน้านิ่มต่างๆเสร็จแล้วตอนเย็นก็ถึงเวลามาประกอบเค้กมะพร้าวแล้วค่ะแช่ซอสมะพร้าวไว้ในตู้เย็นประมาณ 5-6 ชั่วโมงและซอสก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะเค้กมะพร้าวทั้งหมด 8 ก้อนแม่ละเมียดจะแบ่งประกอบรอบละ 4 ก้อนค่ะเพราะว่าเครื่องตีของเราค่ะตีวิปครีมได้รอบละ 4 สูตรไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆทำไปเราทำตามกำลังที่เรามีเราอะทำเค้กแบบ homemade เราไม่ใช่โรงงานที่จะมีอุปกรณ์พร้อมสรรพทำได้ทีละเป็น 10 เป็นร้อยก้อนนะก็ต้องค่อยๆทำกันไปแบบนี้ละค่ะประกอบเค้กมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะแช่ตู้เย็นไว้ให้เสร็จตัวแล้วพอดึกๆเนี่ยแม่ละเมียดก็จะเอาเค้กมาตัดแล้วก็แบ่งใส่กล่องตามที่ลูกค้าสั่งออเดอร์รอบนี้นะคะมีหลายเมนูคละกันก็จริงแต่เมนูที่ยืนหนึ่งตลอดกาลก็ไม่พ้นเค้กมะพร้าวแม่ละเมียดค่ะขายดีเป็นอันดับหนึ่งในเนเธอร์แลนด์เลยขายดีตลอดทั้งปีไม่ต้องรอเทศกาลใครสนใจเรียนทำเค้กมะพร้าวสูตรนี้ติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ